จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะและพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะคะ ขอกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ มุ่งหน้าเดินทางความหวังสู่สุโขทัยเพื่อมากราบไหว้ ขอพรหลวงพ่อช่วยที ขอความเมตตา รู้มาอย่าทิ้งปราณี ชีวิตของลูกคนนี้ อยากแค่เต็มที่ช่วยชี้บอกทางสวรรค์บนดิน คือถิ่นโศกสุขล้นวัดที่พระมงคล ผู้คนขอ แสงสว่างชี้ทางสำเร็จ เสร็จสมได้มีช่องทางไม่เจ็บไม่จนสุข ลูกขอแนะนำวัดที่พัก มงคล พัฒนาพิธา ลูกได้กราบลา พ่อทำสมใจ ศรัทธา พ่อแสนใจดี ไร ลูกที่มา ก็รักทุกคนผู้นาใครที่มายิ้มแย้มแจ่มใส เป็นบุญลูกแล้วได้พบดวงแก้ววิชา ใครที่ได้ มาเป็นวาสนายิ่งใหญ่ อำเภอทุ่งเสลี่ยมยอดเยี่ยมจังหวัดสุโขทัยถึงวัดแล้วได้กราบไหว้ซาบซึ้งตรึงใจ หลวงพ่อ ทองคำ
พี่น้องครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนางรำดังๆหน่อยนะครับ
นางรำนะนางรำ
นางรำประจำวัดพิพัฒน์มงคล
ได้กราบขอพรหลวงพ่อทองคำศักดิ์สิทธิ์ ท่าน สถิตในวัดเป็นบุญล้ำพ่อคุณงามเมืองพ่อคุณเรื่องวัดชี้นำไม่เจ็บไม่จนสุขล้ำหนูขอแนะนำวัดพิพัฒน์ มงคล
ปรบมือได้นะครับปรบมือได้
กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะจอมขวัญกัลยาเองนะคะที่จบไปชื่อเพลงว่าขอพรครูบาญาณทิพย์นะคะ
เพลงแรกที่เราแต่งถวายให้กับวัดพิพัฒน์มงคล
โอ้กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
โด ยนักแต่งมือใหม่อย่างผมนี่นะครับขอบคุณที่ครับ ขอบคุณ โอ้
ด้วยความยินดีค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอให้รวยยิ่งขึ้นนะครับไม่โลของผมที่ได้มาใช่ไหมครับ มันพูดแล้วไม่ค่อยดังโอเคโอเคเรียบร้อย
ค่ะ
ทีนี้เพลงต่อไปเนี่ย เพลงได้มาอยู่ใกล้ชิดพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ค่ะ
ได้เห็นการปฏิบัติ เอานางรำเขาบอกให้มารำข้างหน้านี่เลย
อ๋อ
มาเลยครับมาเลย
จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ
นี่นางรำนี่อยู่ประจำของวัดพิพัฒน์มงคลนะเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เพลงที่จะให้จอมขวัญร้องเพลงที่สองเป็นบทเพลงที่กระผมเองเห็นการปฏิบัติ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้ว การวิวัฒน์ของท่านสวยงามนะครับสวยงามเพราะฉะนั้นก็เลยมีเพลงชื่อ เชิดชู ครูบาญาณทิพย์ฟังเพลงที่สองจากจอมขวัญเลยนะครับ
ค่ะ มาฟังเลยนะคะเชิดชูครูบาญาณทิพย์นะคะ ด้วยหัวใจที่หนักแน่นขอ ตอบแทนพระคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงมา จากบ้านเกิดความงามด้วยจิตศรัทธาแสวงธรรมสุขใจล้ำคนชาติไตร เข้าสู่ ร่มใบ บัว ที่อบอุ่น จากเชียงใหม่ สู่สุโขทัยเมืองคนดี จากบวชเณรและบวชพระ มุ่งธรรมะเดินหน้า ด้วยจิตศรัทธาเต็มที่ ได้ศึกษาพระธรรมวินัยจนก้าวไกลทำดี คนมากมี ศรัทธา รู้มา ญาณทิพย์ จากไกล มุ่งหน้ามาสร้างวัดงามวัดพิพัฒน์มงคล สวยงาม เป็นมงคลใครได้ ยน แล้วชื่นใจ วัดพิพัฒน์มงคลช่างสวยงามสง่าคู่ศาสนา ของไทย สุขสงบร่มเย็นสมกับเป็นที่พึ่งใจ ได้กราบไหว้ ขอพร ครูบา ญาณ ขอพระสิทธิ์บอกไว้ เราจะสุขสดใส เมื่อมากราบไหว้ ครูบาญาณทิพย์ สวยงาม ใครได้ ยนแล้วชื่นใจ วัดพิพัฒน์มงคลช่างสวยงามสง่า ผู้ศาสนา ของไทย สุขสงบร่มเย็นสมกับเป็นที่พึ่งใจ ได้กราบไหว้ ขอ พรครูบา ญาณ ขอ กระซิบ บอกไว้ ท่านจะสุขสดใส เมื่อมากราบไหว้ ครูบา ญาณ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณ
ขอบพระคุณมากมาก
ขอบคุณนะนางรำจากหมู่ไหนนะ หมู่สอง
หมู่สองนะคะ
ที่ถ้าจอมผัดมาเราจะต้องออกมา เป็นแดนเซอร์ให้ตลอด
หมูนี่
จะมอบรางวัลให้
พี่สาวใจดีจะมอบรางวัลให้นางรำด้วยนะคะ
นางรำนะ
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าคนสวยใจบุญในเรื่องจริงนะครับ ขอบคุณขอให้รวยเยอะๆรวยเยอะๆนะครับเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อแล้วรวยทุกคนนะครับ
ท่านดร.
อ๋อ ดร.สิงห์นวล
ศรีนวลนะคะ
จ้า ขอบคุณมากขอบคุณครับนะคำขันต้องหมดหน้าที่นะครับเดี๋ยวให้พบกับศิลปินผู้ต่อไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพราะว่าเวลาต้องกระชั้นชิดหน่อยนะครับศิลปิน ครับศิลปินผู้ต่อไปนี้นะครับร้องกันอย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องคุยอะไรกันมากมายเพราะว่าสรรพคุณเขาแน่นอนแล้วสัญญาพรอะไรน้ำอ้อยพร้อมวิเชียรรบมือการต้อนรับด้วยนะครับเลยครับเลยครับ สัญญา น้ำอ้อยนะครับเพลงแรกเชิญเลยครับ
ได้อย่างครับสาวได้อย่างครับ เอาละลักกระสุนแตกก่อนเลยครับ เอามาเลยครับลาลักกระสุนแตก
เอาลาลักก่อนใช่ไหม
โอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากจ้าขอบคุณครับ บทเพลงเพราะๆครับต้นฉบับมาเองโดยสัญญาพรอะไร สาวสวนแตงยิ้มแรง ฟังเพียงชื่อหรือเพลงลา น้องควรชวนลิชิงให้คิดวันไหว ที่จากน้องไป แรง ปี พี่โดนหนาวหัวเราแค่ไหน ดังคนใกล้ไม่กล้า ทิ้งไรแต่แรงใจหมดรันทดศักดิ์ศรี รักดีทุกวี่ทุกวัน ฟังเสียงเศร้าสร้อยน้ำไม่ควรนานเราไว้ วัน รักชอบกัน ฉับพลันแปรผันเป็นอื่น พ่อแม่ทั้งปวง เศร้าสวงและคงคง คืนเพราะจน ต้องทนกลั้มกลืนฝันเห็นทุกคืนจะต้องฝืนใจ ลา หนาวก็หนาวไม่นานก็โอ้ ใจตาจ้องหวังมองแก้วตา ที่มันจนแสนทนทุกข์หนักอย่ารักเลยนะ ขอ ลาสวน แห่ สวัสดีทุกท่านครับปรบมือดังๆเป็นกำลังใจนะครับ สุขสดชื่นสมหวังจงเป็นของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ รักและคิดถึงกันนะฮะจากใจจริงของสัญญาพรนารายณ์นะครับศิลปินนักร้องเพลงลูกทุ่ง ฟังเสียงเศร้าสร้อยน้ำไม่รวนนางเราไว้ วัน รักโชคกัน ฉับพลันแปรผันเป็นอื่น พ่อแม่ทั้งปวง เศร้าสวงแต่ทุนคง คืนเพราะจน ต้องทนกลั้มกลืนฝันเห็นทุกคืนจะต้องฝืนใจลา หนาวก็หนาวไม่นานหรอกน้อง ใจตาจ้องหวังมองแก้วตา ที่มันจนแสนทนทุกข์หนักอย่ารักเลยนะขอ ลาสวนแต่ ขอ ลา สวนแต่ สิ่งแดง ง ขอ ลาสิ้นแรง ขอ ลา เพลงจบปรบมือด้วยนะจ๊ะ กราบขอบคุณมากครับขอบคุณที่สูงครับ ขอบคุณสำหรับท่านดร.ศรีนวลมากครับที่มอบรางวัลให้กับสัญญาพรนารายณ์นะครับกราบขอบพระคุณท่านมากครับ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขนะฮะทุกวันนี้ท่านจะมีความสุขแล้วด้วยผลบุญ กราบขอบพระคุณมากครับ อายุวันโนสุขังพลังครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ นี่คือบทเพลงลาลักจากสวนแตงนะครับผลงานของสัญญาพรนารายณ์ต่อจากนี้เป็นบทเพลงคู่ครับคู่พระคู่นางเมื่อครั้งในอดีตน้ำอ้อยพรวิเชียรครับ สาวตรวนจากสวนแตงครับ ปรบมือดังสักครั้งครับต้นฉบับมาเองฮะน้ำอ้อยอาจารย์
สวนแดงหลอกแดง
ปรบมือดังๆจ้า
ใจนะ ว่ารักสลายที่จากน้องไป หา ที่ก็หนาวอีกคราวแล้ว อย่ามัวรอ ตอนนี้ รักเรา ที่จะ
น้ำอ้อย จ้ะ ยืนตรงนี้จ้ะพี่อ้อยจ้ะ
หนาวกายรอยซ้ำ ที่เคยจำยังลืมคำสัญญา หนาวอีกคราวใช่ไหม กลับมา ทำไร ตายมา โอ้พี่จ้า ใจ
บทเพลงเพราะๆครับนี่คือน้ำอ้นพรวิเชียรครับ ต้นฉบับเพลงหวานๆซึ้งๆนะครับ
คุณเราช่วยไหม
ขอบคุณมากครับบทเพลงเพราะๆครับ บทเพลงต่อไปครับที่สร้างชื่อให้สัญญาพรนารายณ์และน้ำอ้นพรวิเชียรเป็นเพลงคู่นะครับบทเพลงนี้คือเพลงสัญญา